5 ข้อจากซุปเปอร์บอนก่อนป้องกันแชมป์โนอิริ 1. ซุปเปอร์บอนมั่นใจเต็มที่ ร่างกายพร้อมเกือบ100%ก่อนป้องกันแชมป์กับมาซาอาติโนอิริที่ญี่ปุ่น และไม่มีปัญหาเรื่องการปรับตัวหรือกองเชียร์เจ้าถิ่น 2. กรณีตะวันฉายแพ้โนอิริ เขามองว่าเป็นความผิดพลาดของตะวันฉาย ไม่ใช่เพราะโนอิริเก่งขึ้น พร้อมย้ำว่าต้องไม่ประมาทคู่ชกรายนี้ 3. จุดเด่นของโนอิริคือความอึด รับอาวุธได้มาก และรอปิดเกมเร็ว ทำให้ซุปเปอร์บอนต้องออกอาวุธตลอดทั้ง 5 ยก ไม่ให้คู่ชกมีจังหวะสวน 4. ถ้ามีจังหวะน็อกได้ก็จะน็อกเพื่อเรียกฟอร์มกลับมา และเพราะมองว่าไฟต์นี้สำคัญที่สุด หากพลาดเสียแชมป์จะกลับมายืนจุดสูงสุดได้ยาก 5. มั่นใจชนะอย่างมากไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนัก และยืนยันว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะโนอิริได้แน่นอนในไฟต์นี้